สวัสดีค่ะกีตาร์นะคะ จากช่อง G Chess สอนหมากรุกสากลค่ะ วันนี้นะคะมี Chess Endgame นะคะ King Queen จะมาสอนเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นเทคนิคปลายกระดาน King Queen นะคะ ค่ะจากตำแหน่งนี้นะคะก็จะเห็นว่า pawn ขาวเนี่ยกำลังจะขึ้นไปโปรโมทเป็น queen นะคะ แล้วก็ฝ่ายดำก็เหลือแค่ king ตัวเดียวนะคะ เราจะทำยังไงนะคะ เราก็เดิน pawn ขึ้นไปโปรโมทเป็น queen นะคะ ก็จากข้อมูลความรู้นะคะที่กีตาร์เนี่ยไปศึกษามา ก็ คือเราจะทำการบีบพื้นที่ให้คู่ต่อสู้เนี่ยมีทางเลือกเดินเนี่ยน้อยที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น queen แล้วเนี่ยเราจะเดินเป็นตาม้าของ อ่าของ king ของคู่ต่อสู้นะคะ ถ้า king ของคู่ต่อสู้อยู่ที่ช่อง ดี สี่ เนี่ยตาม้าของคู่ต่อสู้นะคะ มอง มองจาก king เนี่ยเป็นตาม้านะคะ มอง king เป็นม้าก็ได้ ม้าเดินไปช่องไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดินไปช่อง เอฟ ห้า ได้ช่อง อี หก ได้อย่างเงี้ยค่ะ ช่อง ซี หก ได้นะคะ ช่อง บี ห้า ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราจะเดินยังไงให้แบบกินพื้นที่ได้มากที่สุดนะคะ บีบพื้นที่เขาให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็คิดว่ามันต้องเดินไปช่องนี้ค่ะ เอฟ ห้า นะคะ เพราะว่ามันก็จะบีบพื้นที่นะคะ ลายนี้ลงไปค่ะ เขาก็ลงมาอีกนะคะ เราก็เดินเป็นตาม้า อีกนะคะ ก็จะเป็นการบีบพื้นที่ช่องของเขา ก็ลงไปอีก เราก็ลงเป็นตาม้าของเขาอีกนะคะ ก็บีบไปนะคะ จนจนตรงนี้เราลงไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าลงเนี่ยมันจะเกิดการ อับนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า stalemate นะคะ ก็อย่าลงนะคะ แล้วให้เราแบบ เดินแค่ช่อง ดี สอง อย่างนี้นะคะ คู่ต่อสู้จะเหลือแค่ช่อง A B A B A B เดินต่อไปอย่างนี้แค่สองช่องนะคะ ดังนั้นเนี่ย queen เราอยู่ถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย king เนี่ยไม่ได้เดินก็เดินเข้ามาช่วยเพื่อนๆนะคะ เดินเข้ามาค่ะ เดินมายังไงก็ได้ก็เดินเข้ามาใกล้ๆ เพื่อเราจะได้ทำการ checkmate ได้นะคะ พอเดินมาถึงจุดนี้แล้วนะคะ ก็ เราสามารถใช้ queen checkmate ได้แล้วนะคะ ก็ checkmate ได้ที่ช่อง B นะ checkmate ได้ที่ช่อง บี สอง หรือว่าเราจะลงมาที่ช่อง ดี หนึ่ง ก็เป็นการ checkmate ได้เหมือนกันนะคะ สมมติว่าตาลงมาที่ช่องนี้แล้วกัน ดี สอง จึงก็ checkmate ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Chess Endgame King Queen นะคะ หรือว่าเทคนิคปลายกระดาน King Queen ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังฝึกเล่นหมากรุกสากลกันอยู่นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ G Chess ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ